สวัสดีนะครับ ชื่อแลมนะครับ ปัจจุบันอายุ 31 ปีครับผม ทำงานเป็นลูกจ้างอยู่บริษัทเอกชนครับผม ทำเกี่ยวกับพวก trading กระดาษแล้วก็ packaging งานอดิเรกมีเยอะมาก ๆ เลยนะครับ หลัก ๆ ก็คือเป็นพ่อค้าไลฟ์ขายเสื้อวินเทจนะครับ เสื้อวงดนตรีนะครับบน TikTok แล้วก็ IG ก็นอกจากนั้นก็จะมีขายไส้กรอกอีสานนะครับกับแม่แล้วก็ป้านะครับทำ in-house กันเองที่บ้าน โสดมาแล้วเกือบเกือบปีครับผม ความสัมพันธ์ในครั้งต่อไปอยากได้ความสบายครับ ต้องการความยืดหยุ่นเข้าใจลักษณะในการทำงานของเราว่าเราเป็นคนที่มีงานทำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องการพลังบวก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมแลมนะครับ ขอทำความรู้จักกับทุกท่านทีละท่านก่อน เริ่มจากท่านแรกก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ชื่อคุณเอเวอร์นะคะ
ครับผม
ยินดีที่รู้จักค่ะ
ครับผมยินดีเช่นกันนะครับผมคุณเอเวอร์อันนี้หน้ากากที่วาดมา อันนี้ผมยังเดาไม่ออกคล้ายๆบีเวอร์ใช่ไหม
ตัว มามอสค่ะ
ตัวอะไรนะครับ
มามอสหนูหนู
หนูเหรอทำไมถึงเป็นแบบตัวเนี้ย
เพราะว่านี่ชอบหนูค่ะ
อ๋อชอบหนู
แล้วพี่ชอบหนูไหมคะ
โอ้โห อันนี้อาจจะต้องแบบทำความรู้จักกันเพิ่มเติมอีกนิดนึง
โอเคค่ะ
ท่านต่อมาล่ะครับ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ
คุณบิว ถ้าผมดูจากหน้ากากแล้วนี่น่าจะเป็นใจแอนใช่ไหม
โอ้โห ใจแอนสีฟ้าเชียว
<laughs> เราเล่นโอเคทำไมถึงเป็นโดเรมอนน่าชอบโดเรมอนหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าในหมวดการ์ตูนน่ะก็จะดูแต่โดเรมอนค่ะ
อืม
แล้วก็ชอบโดเรมอนตรงที่เวลาโนบิตะเขามีปัญหาโดเรมอนเขาก็จะคอย support ตลอดเลย ก็เหมือนกับเราที่แบบชอบ support คนรอบข้างค่ะ
แสดงว่าเป็นสายซับตัวจริง
ใช่
โอเค น่าจะเป็นแบบพระแม่มาโปรด
พ่อแม่มาโปรด
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมท่านสุดท้ายครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเหมยลี่นะคะ
คุณเหมยลี่เป็นแมว ชอบเลี้ยงแมวแน่นอน
เป็นแมวตัวแรกๆเลยค่ะที่เลี้ยงเป็นแมวส้ม
อืม
ก็เลยชอบตั้งแต่เด็กๆเลย
แล้วที่ชอบแมวนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าแมวขี้อ้อน
ส่วนใหญ่เราอ้อนมันมากกว่า
อ๋อได้ครับทั้งสามท่านคุณเอเวอร์คุณบิวแล้วก็คุณเหมยลี่ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับผม
ยินดีค่ะ
ครับผม
ชื่อเอเวอร์นะคะ อายุ 27 ปีค่ะ เป็นแดนเซอร์ค่ะ
ชื่อบิวนะคะ ตอนนี้อายุ 27 ปีค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำช่อง YouTube ช่องแฝดสยอง Channel ค่ะ
เหมยลี่นะคะอายุ30ปีค่ะประกอบอาชีพพริตตี้นะคะนางแบบอิสระค่ะ
มาเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับ เรื่องแรกก็จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตคู่นะครับ ผมขอแชร์ในส่วนเรื่องของผมก่อนแล้วกัน ผมนะครับเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่าย กินง่าย อยู่ง่าย ใช้ชีวิตแบบสบายๆมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับผม หรือว่าอยู่กับผมเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่อยู่ง่ายๆ สบายๆ เรียบง่ายนะครับผมเคยมีความสัมพันธ์ครั้งหนึ่งนะครับกับแฟนคนหนึ่งที่ไลฟ์สไตล์มันคลิกกันมากๆนะครับเราอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณ 5-6 ปีนะครับอยู่ด้วยกันแบบแทบจะไม่มีปัญหากันเลยเพราะว่าคลิกกันมากทั้งการดื่มการเที่ยวเพื่อนฝูงคือกลุ่มเดียวกันนะครับใช้ชีวิตเหมือนกันมากๆจนมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยครับมันเป็นจุดที่เราจบมหาลัยผมดันต้องไปทำงานต่างประเทศผมไปอยู่พม่าประมาณ3ปีในขณะเดียวกันเนี่ยแฟนผมณเวลานั้นเนี่ยเขาเองก็ต้องไปเรียนต่อต่างประเทศเหมือนกันไปอยู่อังกฤษประมาณ2ปีก็เหมือนกับใช้ชีวิตแบบห่างๆกันสุดท้ายเนี่ยไอ้ไลฟ์สไตล์ที่มันคลิกกันเนี่ยมันถูกแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่สามารถกลับมาคลิกต่อกันได้มันเหมือนกับห่างๆกันออกไปสุดท้ายเราก็คุยกันตรงๆว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบมันห่างมากๆแล้วแล้วก็ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องคิดไม่ซื่อต่อกันแน่ๆ อาจจะเป็นผมก็ได้หรือว่าเป็นเขาก็ได้ซึ่งตกลงกันแยกทางกันแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะครับเจอกันก็ยังทักทายกันได้แล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยดังนั้นผมจึงอยากจะถามว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยที่แต่ละคนเป็นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในแต่ละความสัมพันธ์ของแต่ละคนเนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยคลิกกันไหมนะครับรบกวนช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับเริ่มจากคุณเอเวอร์เลยครับ
ค่ะสำหรับเอเวอร์นะคะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเอเวอร์ก็เป็นคนเรียบง่ายเหมือนกันค่ะเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะบางทีแบบเราไปถ่ายซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยเอเวอร์ก็นั่งกินแบบนั่งพื้นกินได้เลยอ่ะคือเป็นคนสบายชิลๆมากๆเอเวอร์ชอบผู้ชายที่เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งแฟนเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้นำของเอเวอร์ได้เพราะว่าเราทำงานแล้วเรามีฝันที่อยากจะทำหลายๆอย่างก็อยากให้เขานำพาเราไปแล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาที่มันจบไปเพราะว่าความไม่เข้าใจในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเราอยากได้แบบความเรียบง่ายส่วนเขาเป็นประเภทที่แบบว่าติดหรูคือเข้าใจเราน้อยแต่ให้ของเราเยอะ แต่เราไม่ได้อยากได้สิ่งของที่มันราคาแพงเราอยากได้ความเข้าใจแล้วก็สามารถปกป้องเราได้เป็นผู้นำเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฟังแล้วก็เป็นคนที่น่าจะต้องการแบบกำลังใจอย่างสูงโอเคครับต่อมาครับรบกวนคุณบิวช่วยแชร์ในมุมมองของคุณบิวหน่อยแล้วก็ประสบการณ์ของคุณบิวหน่อยครับ
ปกติบิวก็เป็นคนไลฟ์สไตล์ง่ายๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าโตมากับน้องที่เป็นผู้ชายจะอยู่กันแค่3คนถ้าผู้ชายที่จะเข้ามาก็อยากให้คนที่ง่ายๆเหมือนกันแล้วก็สามารถเข้ากับน้องเราได้ทั้งสองคน เพราะว่าที่ผ่านมามีคนที่แบบต่อหน้าจะบอกว่าเข้าใจน้องเราแต่พอมีปัญหาขึ้นมาก็จะหยิบเรื่องน้องแบบว่าทำไมมีเวลาให้น้องมากกว่า ในเรื่องงานของเราอ่ะเราทำงานร่วมกับน้องไงแล้วก็แบบเป็นอินฟูค่ะรับรีวิวตัดต่อก็คือทำเองหมดเลยไอ้เรื่องนอนอ่ะก็คือนอนดึกตื่นเที่ยง คนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตกับเราได้ต้องรับในข้อนี้ของเราได้ จะต้องไม่ยึดติดกับคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ไปจิ้นเรากับคนนู้นจิ้นเรากับคนนี้ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงอยากให้ผู้ชายคนนั้นฟังจากปากเราจริงๆค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเจอผู้ชายขี้หึงผ่านคอมเมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคโดยรวมไลฟ์สไตล์ของคุณบิวเท่าที่ฟังมาก็เป็น working woman คนหนึ่งโอเค
ทำงานด้วยกันกับน้องค่ะ
ได้น่าสนใจมากขอบคุณมากครับคุณบิวแล้วคุณเหมยลี่ล่ะครับลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยเป็นไงบ้างครับประสบการณ์ของคุณเหมยลี่
ถ้าไลฟ์สไตล์นะคะของเมลี่ก็ไม่ต่างจากเพื่อนๆทั้งสองคนเลยไม่ติดหรูเลยค่ะอย่างพวกของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเลยส่วนเรื่องราวที่ไม่คลิกกันล่าสุดก็คือจะเป็นเรื่องการทำงานนะคะแรกๆเราก็คือบอกเขาว่าเราอะทำงานด้านพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีแต่งตัวแบบเซ็กซี่บ้างเป็นบางงานใช่ไหมคะแรกๆเขาก็รับได้ไปรับไปส่งได้ตามปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางงานก็อาจจะมีแบบดึกหน่อยอย่างบางทีอ่ะเขาดีลเวลามาแล้วว่าถึง4 ทุ่มนะถึง2 ทุ่มนะแต่ว่าบางทีเขาจ้างเพิ่มจ้างให้อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้มีธุระหรืออะไรที่จะต้องรีบไปไหน
อืม
แต่บางทีเราก็อาจจะลืมไปว่าเออเขารอเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกลายเป็นว่าเราเอางาน มากกว่าคนข้างหลัง
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบหลังๆมาก็เลยมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจบ
อืม โอเคเข้าใจเลยครับเข้าใจคุณเหมยลี่มากๆเท่าที่ผมฟังมาทั้ง3คนนะครับคุณเอเวอร์คุณบิวคุณเหมยลี่3คนนี้ผมต้องปรบมือให้เลยเป็น working woman จริงๆครับตั้งใจทำงานมากๆต้องการที่จะหาคน support คนที่จะเข้าใจต้องการคนที่จะคอยแบบดูแลจิตใจเวลาที่แบบว่ามันเหนื่อยล้าแหละเนาะเข้าใจได้ คำถามต่อมานะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทัศนคตินะครับจริงๆแล้วผมเป็นคนที่เชื่อว่าทัศนคติที่ดีมันจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยยืนยาวมากๆเลยนะหลายๆคู่เนี่ยจบลงเพราะว่าเรื่องทัศนคติที่เป็นลบเลยนะส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นคนที่มีทัศนคติที่มันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผมอยู่ได้ยาวๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคู่ของผมเนี่ยเขามีทัศนคติในเชิงบวกแฟนคนล่าสุดของผมเนี่ยผมคบกับเขามาประมาณ2ปีกว่าคนคนนี้จะพยายามให้พลังบวกกับชีวิตผมเสมอเลยยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยบางทีผมจะชอบคิดว่าตัวเองไม่เก่งเขาก็จะอินพุตข้อมูลบางอย่างมาว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ไม่เก่งแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้เราอาจแค่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะทำเรื่องนี้เรื่องนั้นให้มันแบบสำเร็จได้บางครั้งผมขับรถไปกับแฟนเนี่ยนะครับแล้วก็แบบมีรถมาปาดหน้าอะไรเงี้ย ปกติเนี่ยผมก็จะแบบบีบแตรแบบรีบอะไรนักหนาวะอะไรเงี้ยก็คือแบบอาจจะสบถคำที่แบบไม่ได้สุภาพมากอะไรเงี้ยเขาก็จะยกตัวอย่างประมาณว่าแบบเฮ้ยเขาอาจจะแบบรีบแบบพาพ่อแม่ไปหาหมอก็ได้หรือว่าแบบเฮ้ยลูกเขาอาจจะป่วยหรือเปล่าแบบเราต้องมองแบบเหรียญสองด้านนะถ้าเกิดแบบเออพ่อแม่แล้วป่วยแล้วมันอาจจะรีบแบบเขาก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ input แบบข้อมูลแบบเชิงบวกมาให้เราตลอดอะไรเงี้ยให้เรามองแบบมุมมองที่แบบมันแตกต่างเสมออะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าการที่อยู่กับคนคนนั้นเนี่ยมันทำให้ผมแบบได้แต่พลังบวกเข้ามามันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยืนยาวได้ซึ่งทีเนี้ยผมเลยอยากจะสอบถามเพื่อนๆทั้ง3ท่านนะครับว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องทัศนคติเชิงบวกเชิงลบในความสัมพันธ์ต่างๆยังไงกันบ้างคุณเหมยลี่ช่วยแชร์ให้ผมนิดนึงได้ไหมครับ
ก่อนแชร์อยากถามคุณแลมเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
เห็นรู้สึกว่าพูดถึงแฟนเก่าบ่อยมากเลยอันนี้ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีทีมงานให้แชร์ประสบการณ์ครับ
นึกว่าแอบคิดถึงกันอยู่
คิดถึงก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมสามารถจัดการได้แฟนเก่าผมแต่งงานไปหมดแล้วครับ
อืมโอเคสบายใจแล้วค่ะ
<laughs>
โอเคเข้าเรื่องนะคะ
ครับผม
ทัศนคติของเหมยลี่เนาะคิดบวกเป็นบางเรื่องค่ะ อย่างถ้าขับรถสบถคำหยาบมาอย่างเงี้ยบางครั้งก็อาจจะเงียบบางครั้งก็อาจจะใส่ไปด้วยกันทั้งคู่เลยเป็นบางอารมณ์
อืม งั้นก็น่าจะคิดบวกจริงๆ
คือ
คือพร้อมบวก
ใช่ คือบวกไปด้วยกันเลย ใช่
ถ้าเกิดคู่รักของคุณเหมยลี่เนี่ยเจอสถานการณ์ที่แบบว่ามันย่ำแย่อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบว่าจิตใจของคู่รักของคุณเหมยลี่เนี่ยมันดิ่งดาวอะไรเงี้ยคุณเหมยลี่มีวิธีการยังไงที่แบบเติมแบบพลังบวกให้เขาไหม
คือเคยมีเหมือนกันค่ะคือเขาก็จะเป็นแนวพลังลบมากกว่าเหมยอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเวลาเราพูดอะไรที่มันแบบ เชิงบวกไปอ่ะเขาก็จะ
อืม
feel ไม่ค่อยเชื่อ
อื
อืม
ม
เหมือนไม่ค่อยฟัง
ดื้อรั้นด้วยนิดนึง
อืม
ไม่ค่อยฟังเลยมากกว่า
เอาความคิดตัวเองเป็นหลัก
ใช่เหมือนเอาความคิดตัวเองเป็นหลักเป็นผู้นำนำแบบทุกอย่างแบบดิ่งไปเลย จริงๆประมาณนั้นก็เลยแบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยหลังๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยค่ะดีกว่า
โอเค โอเค
ดีกว่าเพราะว่าถ้ายิ่งคุยยิ่งทะเลาะ
อืม
ใช่ก็คือปล่อยเลย
ได้ครับคุณเหมยลี่ขอบคุณมากครับผมคุณเอเวอร์ครับผมเชิญครับ
เอเวอร์นะคะเป็นคนที่มีทัศนคติด้านบวกมากๆเพราะว่าเราเป็นคนที่มีความฝันเราเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วเราก็คิดไปแล้วว่าเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรแต่คู่รักที่ผ่านมาท้อใจง่ายไม่ค่อยแบบพูดตัวเองแล้วก็มีความคิดด้านลบแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถแล้วก็ไม่คิดว่าจะพยายามทำอะไรด้วยสิ่งที่เอเวอร์แก้ไขได้ก็คือเราต้องเข้าใจสถานการณ์การใช้ชีวิตของเขาว่าเขามีการใช้ชีวิตแบบไหนแล้วเขามีปัญหาอะไร ถ้าเอเวอร์รู้เอเวอร์ก็จะแก้ให้แต่ถ้าเราแก้ให้แล้วแล้วเขาไม่แก้ก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แทนที่เราจะต้องก้าวหน้าไปเรื่อยๆเรากลับต้องถอยหลังเพื่อมาช่วยเขา เพราะวิสัยทัศน์ของเอเวอร์คือเราต้องจับมือแล้วไปด้วยกัน ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งเดินหน้าอีกคนหนึ่งอยู่ที่เดิม เอเวอร์เป็นคนทัศนคติแบบนี้
ได้ครับขอบพระคุณมากๆครับผม
ค่ะ
คุณบิวบ้างรอบนี้นะครับ
รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่คิดบวกมากกว่า แล้วคนก่อนที่เคยคบมา ก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดลบ ซึ่งเขาสามารถสบถคำหยาบออกมาได้ เราไม่ get ไม่โอเคกับการที่เขาจะพูดคำหยาบกับเรา เพราะว่าเราโตมาแบบไม่มีใครพูดคำหยาบกับเราเลย ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่เที่ยวกลางคืน ก็เลยแบบเข้ากันไม่ได้
ครับผม หลังจากที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าคุณบิวไม่ดื่มไม่ค่อยปาร์ตี้เท่าไหร่นะครับแล้วท่านอื่นๆล่ะครับคุณเหมยลี่คุณเอเวอร์เริ่มจากคุณเหมยลี่ครับ
เป็นคน ไม่เที่ยวกลางคืนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพราะงานมากกว่ากินดื่มเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงานส่วนใหญ่
สัปดาห์หนึ่งไม่บ่อยประมาณ5วัน
ไม่เลยค่ะถ้าออกเองนะคะหมายถึงแบบถ้าเพื่อนชวนหรือแฟนชวนอะไรอย่างเงี้ยมีไปบ้างค่ะถ้าชวนแต่ไม่มี
โอเคได้คุณเอเวอร์ล่ะครับ
ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบเที่ยวกลางคืนเพราะว่าเป็นคนชอบนอน ถ้าไปก็อยากจะกลับประมาณตีหนึ่งตีสองเต็มที่ไม่อยากกลับหลังตีสองอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าแฟนมีไลฟ์สไตล์อยากไปเที่ยวกลางคืนเอเวอร์จะให้อิสระเขาแล้วก็เข้าใจเขาเพราะว่าบางทีทำงานเหนื่อยๆเนาะเขาก็อยากไปเจอเพื่อนอะไรอันนี้เอเวอร์เข้าใจแต่ถ้าอยากให้เอเวอร์ไปต้องกลับเร็วเพราะว่าเอเวอร์ง่วง
โอเคชอบนอนถึงว่าตัวสูงตัวสูง
<laughs> ประมาณนั้น ใช่ค่ะแต่ถ้าเขาอยากกลับดึกไปคนเดียวไปคนเดียวเด้อเนี่ย
ตามสบาย
โอเค
ไปเลยเนี่ยไปเจอเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม
ค่ะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญครับเพราะว่าคำถามนี้เกี่ยวกับครอบครัว นะครับผมมีแฟนมาทั้งหมดปัจจุบันนี้4คนนะครับ3ใน4คนนะครับครอบครัวเขาไม่ชอบผมเลย ตอนนี้ทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะอะไรนะครับก็จะกีดกันแหละครับเวลาลูกเขาไปไหนมาไหนกับผมเนี่ยเขาก็จะโทรตามยิกยิกยิกเลยนะครับแบบให้กลับบ้านให้กลับบ้านให้กลับบ้านแบบไม่ต้องไปอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือไม่แบบเวลาเจอผมไปส่งอะไรเงี้ยผมไหว้บางทีบางบ้านเขาก็ไม่รับไหว้ผมด้วยซ้ำ นะครับก็ยังหายผมไม่ได้ทั้งที่ผมก็สุภาพแล้วก็ให้เกียรติลูกสาวพวกเขาทุกท่านอะไรเงี้ยถ้าฟังอยู่ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้ก็จบลงไปทุกบ้านแล้วนะครับก็เลยอยากจะถามนะครับทุกท่านนะครับอาจจะเริ่มจากคุณเหมยลี่ก่อนละกันว่าเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าครอบครัวของคนรักไม่ประทับใจเราไหมแล้วเราพอทราบไหมว่าแบบสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะว่าปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะแบบมันอาจจะส่งผลกับปลายทางของชีวิตรักเลยก็ได้รบกวนคุณเหมยลี่ช่วยแชร์ให้ผมนิดนึงได้ไหมครับ
ถ้าสำหรับส่วนตัวเหมยลี่ที่ผ่านมานะคะ ยังไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนคุณแลมเลย
งั้นคุณเหมยลี่ลองแชร์ให้ผมหน่อยว่าแบบพอจะมีวิธีการในการปฏิบัติตัวยังไงเวลาที่แบบว่าเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าเข้าหาพ่อแม่แฟนครั้งหน้าผมจะได้เอาแบบไปปรับใช้อะไรเงี้ย
สิ่งแรกเลยเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนก่อน แล้วก็ต้องแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้ท่านเห็น เวลาเราคุยกับแฟนหรือว่าเวลาเราอยู่กับครอบครัวเขา หนูชอบทำให้เขาเอ็นดูเรามากกว่า อย่างถ้าสมมติเรามีแฟนใช่ไหมเราก็จะเข้าหาแม่แฟน
อ๋อ
ซะส่วนใหญ่
นี่แหละเคล็ดลับ
ใช่ สิ่งหนึ่งเลยที่แม่แฟนน่าจะเอ็นดูมากสุด น่าจะเป็นชอบไปช่วยทำกับข้าว ไปเป็นลูกมือ แต่ถามว่าทำเป็นไหมนิดหน่อย ไปช่วยทำ
ทอดไส้กรอกอีสานเป็นไหมครับ
ทอดได้ค่ะ แต่ว่าสุกไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม พอฟังคุณเหมยลี่สงสัยหนักกว่าเดิมอีกครับ ตรงที่ให้อ่อนน้อมถ่อมตนผมก็โค้งสวัสดีท่านแล้วแล้วก็ผมก็เข้าทางคุณแม่ท่านแล้วเพราะว่าจาก2ใน3คุณพ่อท่านเรียนช่างกลหมดเลยผมก็เข้าทางคุณแม่แล้วด้วยก็ยังไม่ทราบว่าผิดพลาดประการใดคืนนี้ก็คงไม่ได้นอนอีกครับน่าจะต้องทบทวนอีกเยอะนะครับคุณเอเวอร์เลยครับ
พ่อแม่ของเอเวอร์อ่ะไม่ได้เปิด open ให้กับทุกคน เขาจะมีสเปคของเขาว่าเขาอยากได้ผู้ชายแบบไหน โดยสเปคของแม่หนูก็คืออยากได้ผู้ชายที่มีหน้าที่การงานมั่นคง สามารถดูแลหนูได้แค่นั้นเอง แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นเขาดูไม่มีตรงข้อเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะปิดกั้นนิดนึงประมาณนั้นค่ะ
ครับ แต่คุณพ่อไม่ได้เรียนช่างกลใช่ไหมครับ
คุณพ่อนี่คือแบบฟรีตั้งแต่มหาลัยเลยค่ะปล่อยแบบให้แล้วแต่เราเลยตั้งแต่มหาลัย
อ๋อ โอเคครับ ผมจะได้สบายใจโอเคครับ
แต่ว่ากลัวคุณพ่อช่างกลเหรอคะ
ใช่ครับโดนไปสองแล้วครับ
ค่ะ
แล้วคุณบิวล่ะครับคุณบิวเรียบร้อยอยู่แล้วผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างลองแชร์ให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าในมุมบิวก็คือใครที่เข้ามาในครอบครัวของบิวแม่โอเคหมดค่ะ ทุกวันนี้ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะพามาเปิดตัวก็มันไม่มี <laughs> ก็เลยแบบไม่มี ค่ะ
จริงยากมากๆครับยากมากๆผมฟัง story ฟังประสบการณ์ของทั้ง3คนแล้วผมบอกเลยว่า3คนเป็นผู้หญิงที่แบบเก่งมากๆแบบหลุดออกจากรายการนี้ไปคือผู้ชายต้องตามหาแน่ๆทั้ง3คนนี้แบบเบื้องต้นผมว่าคุณเอเวอร์มีความแบบคุยสนุก แต่ผมคิดว่าคนที่ผมอยากคุยต่อคนแรก คือคุณเหมยลี่ครับ ผมว่าผมอยากจะ คุยต่อ แล้วก็ อีกคนนึงคือ คุณเอฟเวอร์ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณบิว
ขอบคุณค่ะ เอาจริงๆไลฟ์สไตล์ของคุณแลมก็เป็นคนง่ายๆ น่าจะแบบอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนะคะ แต่ว่าติดอยู่แค่เรื่องเดียวที่เขาเที่ยวแล้วเราดูไม่ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่
ชอบเที่ยวกลางคืนวันหยุดครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เอเวอร์เป็นคนที่ติดแฟนมาก แล้วก็ติด skinship ด้วย แล้วก็ เวลาเราโทรหาอยากคุยกับเขา เราก็อยากให้เขารับสายเราหรือว่าไม่เททิ้งเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งจุดนี้เป็นสิ่งที่เอเวอร์อยากจะได้มากที่สุดก็คือความเอาใจใส่ แล้วก็ความ เห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจเรา นั่นแหละค่ะที่เอเวอร์อยากจะรู้ว่าคุณแลมติดแฟนไหมแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณแลมอะค่ะชอบอยู่คนเดียวหรือชอบอยู่กับแฟนมากกว่ากันค่ะ
โอเคครับจริงๆแล้วผมเป็นคนแบ่งเวลาให้กับตัวเองมากพอสมควรครับคือเวลาผมใช้ความคิดหรือว่าผมต้องการที่จะหาความคิดสร้างสรรค์หรือคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆผมจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากๆเยอะมากๆนะครับแต่ว่าผมก็จะแบ่งเวลาให้กับแฟนได้อะไรเงี้ยในส่วนที่คุณเอเวอร์ยกตัวอย่างถ้าเกิดแบบต้องการที่จะโทรหาแฟนไม่อยากให้เททิ้งอะไรเงี้ยอันนี้เราไม่ต้องยกตัวอย่างในฝั่งของผมเช่นกันผมเป็นคนที่มีสิ่งที่ต้องทำเยอะอย่างบางทีอย่างเงี้ยผมไลฟ์ผมใช้มือถือเครื่องเดียวแล้วผมไลฟ์ขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยผมไลฟ์ที่หนึ่ง3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้าคุณเอเวอร์โทรมาอย่างเงี้ยผมก็อาจจะไม่สามารถรับได้หรือว่าบางทีหลังจากที่ผมไลฟ์ผมมานั่งทำไส้กรอกอีสานหรือว่าทำหมูส้มอะไรเงี้ยมือผมเลอะสองข้างเงี้ยผมอาจจะไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นใน part ของการทำงานที่มันไม่ได้เป็น main job ของผมเนาะ main job ของผมเนี่ยผมทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันผมไม่สามารถเล่นมือถือได้อยู่แล้วบริษัทญี่ปุ่นเขาไม่ให้รับโทรศัพท์นอกเหนือจากที่เป็นเรื่องงานอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้เป็นเหตุจำเป็นจริงๆอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็อาจ จะต้องมีการปรับจูนกัน
โหทำเยอะมากเลยเก่งจังเลยนะคะแล้วจะมีเวลาให้ พวกหนูสองคนไหมคะ
โอ้โหสองคนเลยแหละครับ <laughs> ในส่วนของเรื่องติด skinship ผมอาจจะไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นที่จะมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลานอกเหนือจากวันที่เป็นวันหยุดถ้าเกิดเป็นวันที่เรามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันผมโอเคอาจจะ spend เวลาเต็มที่ให้กับคุณเอเวอร์ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ไปคุยกันต่ออะไรประมาณนี้อันนี้แลม sharing ในมุมมองของแลมแล้วก็ sharing ใน experience ของแลมว่าแลมอาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ มันอาจจะต้องเจอประมาณนี้คิดว่าน่าจะตอบคำถามคุณเอเวอร์ประมาณนั้นครับ
ถ้าเป็นเรื่องงานเอเวอร์เป็นคนที่เข้าใจมากๆแล้วก็จะให้เวลามากๆแต่ถ้าคุณแลมว่างแล้วก็อยากจะไปเที่ยวห้างเงี้ยแต่ว่าดันไปคนเดียวแล้วก็แบบขอไปคนเดียวอะไรขอดูหนังคนเดียวอะไรเงี้ยเอเวอร์ก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ชอบให้เขาแบบชวนเราไปด้วยอะไรเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกันวันหยุดอะไรอย่างงี้ค่ะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนแบบนั้นนะ อันนี้ดีมากๆเลยที่คุณเอเวอร์ยกตัวอย่างมาเพราะว่าผมเป็นคนแบบนั้นจริงๆครับยกตัวอย่างแล้วกันอย่างบางครั้งเงี้ยแฟนผมบางคนเงี้ยเขาไม่ดูหนังผีเลยอะไรเงี้ยผมชวนผมรู้แล้วว่ายังไงเขาไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนที่ชอบหนังผีมากๆนะผมก็จะไปดูคนเดียวเพราะว่าชวนยังไงเขาจะไม่ไปอะไรเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่เหมยลี่จะทำงานกลางคืนอยู่แล้วอะค่ะพริตตี้นี่ก็จะมีบ้างมันก็จะคาบเกี่ยวไปช่วงกลางคืนด้วยเหมือนกันแล้วแต่งานนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะเป็นแดนเซอร์หรือไม่ก็นางแบบโชว์เซ็กซี่อย่างเรื่องชุดเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางงานบางร้านอาจจะมีแบบวาบหวิวหน่อยแล้วก็บางร้านอาจจะถึงขั้นแบบแปะจุกแล้วก็แบบบิกินี่แบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะสอบถามคุณแลมว่า รับได้ไหมหรือคิดยังไงกับผู้หญิงกลางคืนประมาณนี้ค่ะ
ครับเป็นคำถามที่ดีครับจริงๆต้องขอบคุณคุณเหมยลี่มากๆนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้แบบผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้ด้วยนะครับถ้าถามผมนะครับคำตอบผมคือไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพสุจริตครับ และยิ่งเป็นผมนะคนชอบทำงานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันทำมาโดยที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วมันสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองได้นะครับครอบครัวตัวเองได้แบบสุจริตผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ายกย่องมากกว่า นะครับดังนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะต้องเก็บมาคิดมากหรือกังวลนะครับว่าใครจะมองยังไงสำหรับผมผมว่าคำถามนี้ปล่อยผ่านได้เลยครับ ลำบากใจอีกแล้วครับวันนี้มีแต่เหตุการณ์ลำบากใจมากๆเราก็ถึงเวลาแล้ว พูดถึง เอเวอร์ก่อนเป็นเรื่องของเวลา ผมมีปัญหากับเวลามากนะครับทุกๆความสัมพันธ์เลยผมเป็นคนที่จัดการกับเวลาไม่ค่อยเก่งแล้วก็ผมมีเวลาน้อยมากในแต่ละวันแล้วเวลาที่มันน้อยเนี่ยผมใช้ไปกับการคิดแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของผมอะไรเงี้ย
หนูก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเข้ากับเขาได้ไหมเพราะว่าหนูยังมีความแบบ ร่าเริงแบบอะไรแต่พี่เขาดูโตมากๆดูโตกว่าหนูเยอะเลยแล้วหนูยังติดเล่นติดแบบ extrovert อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้ผมอาจจะยังไม่พร้อม สำหรับสิ่งที่แบบเอเวอร์ต้องการนะผมคิดว่า choice นี้ผมอาจจะยังไม่เลือกแน่ๆแล้วตอนนี้อาจจะต้องขออภัยด้วย ในส่วนของเหมยลี่ผู้หญิงที่โคตรเข้มแข็งและโคตรเก่งเลยสำหรับผมฟัง story เขามาแบบ
เขา ดูโต ดูโตเป็นผู้ใหญ่ใช่หนูชอบสเปคผู้ใหญ่ที่ดูมีความเป็นผู้นำ
ผมอาจจะเป็นผู้ชายที่ชอบปาร์ตี้นะชอบ hang out อะไรเงี้ยสัปดาห์ละวันผมเที่ยววันเสาร์วันเดียวอะไรเงี้ยแล้วฟัง เหมยลี่เล่าบางความสัมพันธ์ของเขาอะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็มารับได้แบบหลังๆเลิกดึกไปรับไม่ได้สุดท้ายก็ส่งผลอยู่ดี ซึ่งผมคิดว่าผมต้องเป็นคนคนนั้นแน่ๆเลย
ก็อาจจะมีบางเรื่องที่แบบคลิกกันบ้างไม่คลิกกันบ้าง
คนที่ไปรับไม่ได้ตั้งแต่แรกแน่ๆสุดท้ายแล้วเผลอๆไวสุดๆเลยความสัมพันธ์ ผมอยากรู้จักเขามากกว่านี้นะในความเป็นจริงแล้ว เสียดายตรงที่แบบ ผมน่าจะยังไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์กับสองคนนี้ครับผม